สวัสดีค่ะเจ้าความรัก
สวัสดีค่ะ เจ้าความรัก สวัสดีทุกคนเลยนะคะ
ครับ วันนี้แฟนๆมาโอ้โหเยอะมากเลย มี inter fan มาด้วยทักทาย inter fan หน่อยได้ดีไหมฮะ
大家好
大家好，
大家好
谢谢你来找我们。
วันนี้แฟนๆมาเยอะมากแล้วมารอคอยทั้งสองคน เชื่อว่ามารอนานยัง นานแล้ว นานแล้วไม่นานคงไม่อยู่แถวหน้าใช่ไหมจ๊ะ อ๋อนี่ไง ringside ringside ตั้งแต่ประตูห้างเปิดเลยเหรอ เรานี่เป็นสุดยอดนักสู้เนาะเอาล่ะหลิงออมวันนี้มาเป็น brand ambassador ของ SMOOTH-E ใช่ไหมฮะ ต้องถามอย่างนี้เลยว่าทั้งสองคนเนี่ยจริง ๆ แล้ว ดูดีตลอดเวลาที่พี่เจอนะ ที่พี่เห็นนะ ดูดีตลอดเวลาแต่ทำงานเยอะมากทำงานหนักมาก พี่เปิดโซเชียลปุ๊บหลิงออมไปทัวร์ต่างประเทศ พี่เปิดโซเชียลปุ๊บอ้าวกลับมาแล้วเดี๋ยวไปอีกแล้วอ้าวเดี๋ยวมีอีเวนต์อีกแล้ว แต่ทำไมฮะทุกคนสวยไหม สวยดูดีตลอดเวลา ดูแลตัวเองยังไงหลิงออม อ่ะหลิงหลิงก่อนมาดูแลตัวเองยังไงฮะ
หลิงนะคะหลิงก็จะนอกจากกินอาหารที่ดีออกกำลังกายแล้วก็ที่สำคัญคือทุกครั้งที่เราไปทำงานเราก็จะแต่งหน้าเยอะก็เลยแบบให้ความสำคัญกับการล้างหน้ามากๆต้องล้างให้สะอาด ให้แบบ พยายามพักผิวเยอะๆค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ซึ่งจะล้างให้สะอาดเนี่ย มันต้องใช้ยังไงฮะ ต้องใช้แบรนด์อะไรฮะ
หนูชอบพี่จุ๋ยมาก ก็
ขายของเลย เปิดตัวขายของเลย
ค่ะ
ใช้อะไรฮะ
หลิงก็ใช้ cleansing oil ก่อน
อ๋อ
ของ Smooth E ค่ะหลอดสีเขียวนะคะ
อ๋อนี่ไง
แล้วก็ตามด้วยโฟมล้างหน้าที่ไม่มีฟอง
อ๋อ
สะอาด
นี่สะอาดแบบนี้นะฮะชอบใจมากๆเลย แล้วก็ทำให้สุขภาพผิวดีแบบนี้ ออมบ้าง ดูแลยังไง อย่างที่พี่บอกไป งานตลอดงานเรื่อยๆ งานมาแบบถี่ๆแต่สวยตลอดเวลาเหมือนกัน
คือพูดก่อนไม่ได้ออกงานนานเขิน
<laughs> ไม่ต้องเขินไม่ต้องเขิน
เออ
ครับ
ครับ
สวยมาก
โอเค
คือครับ
อ๋อ
ยืนยันไงช่วยยืนยันไง
ช่วยยืนยันช่วยยืนยัน
พี่พู ดออมคงไม่เชื่อต้องให้หลิงเป็นคนพูดอะเนาะ
ครับ
เออสวยไหมสวยไหม
สวยมาก
อ๋อ ดูแลตัวเองยังไงบ้างฮะ
ดูแลตัวเองยังไงใช่ไหมคะนอกจากกินใช่ไหมก็คือนอน
ครับ อืม
พักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็
ฮะ
หลังจากที่เราทำความสะอาดหน้าเสร็จแล้วใช่ไหม ตื่นมายังไง ออกไปนอกบ้านบำรุงและการป้องกันเป็นสิ่งสำคัญ
ยังไง อ่า อ่า
แดดนี่เป็นตัวแบบทำลายอันนี้เลยเราต้องคอยปกป้องผิวหน้าเราจากแสงแดดด้วย
นะฮะเพราะ
โดยการ
โดยการใช้
Smooth E
สมูทอีสิ
กันแดด astaxanthin และบำรุงของ Smooth E
นี่แหละถูกต้องเอาง่ายๆก็คือ สรุปให้เท่าที่ทั้งสองท่านพูดมาก็คือล้างบำรุงและปกป้องจบแล้ว 3 step ง่ายๆแบบนี้แต่ต้องใช้
ใช่
สมูทอี ต้องใช้
Smooth
นี่ล่ะนี่ล่ะนี่ล่ะทุกคนเงียบนะอยากฟังนักข่าวพูดบ้างนะฮะสื่อมวลชนฮะขอเสียงหน่อยได้ไหมครับต้องใช้ ขอสื่อมวลชนขออยากฟังเสียงสื่อมวลชน
อยากฟังเสียงสื่อมวลชนมาก
สื่อมวลชนฮะกล้องเยอะมากนะสื่อมวลชนไม่ทำงานไม่ได้นะฮะต้องใช้
โอ้
สบายใจ
น่ารักจริงๆเลย
สบายใจ
สะกดจิตหมู่
ต้องบอกว่า สมูทอี เป็นแบรนด์ที่จริงๆตั้งแต่เติบโตมาก็เจอ สมูทอี เลยอะสำหรับพี่นะสำหรับตัวพี่เองนะแล้วก็ทุกคนเชื่อว่าทุกคนต้องใช้ สมูทอี อยู่แล้วอย่างน้อยๆต้องเคยผ่านมือแน่นอนต้องเคยผ่านหน้าแน่นอนนะฮะอยากรู้ว่าสำหรับหลิงออมแล้วรู้จักกับ สมูทอี ตั้งแต่เมื่อไหร่ตอนไหนฮะ
ของหลิงเหรอคะจริงๆหลิงย้ายมาไทยตอนประมาณมหาลัย
อืม
ก็เริ่มเห็นตอนมหาลัยที่ drugstore อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เห็นคือเพื่อนก็แนะนำเพราะว่า Smooth E คือ well known มากจริงๆแล้วก็เห็นที่หอเพื่อนนะคะเขาใช้ Smooth E ที่โฟมล้างหน้าไม่มีฟองก็บีบมาคือเยอะมากแต่ทำไม
อืม ไม่มีฟอง
ไม่มีฟองสักทีก็บีบออกมาเยอะมากก็เริ่มแบบเริ่มใช้นักตั้งแต่ตอนนั้น
อ๋อ
ใช่ก็รู้จักผ่านเพื่อนแล้วก็เห็นแบรนด์เพราะว่ามันแบบ เห็นได้ทุกที่เลยเป็นแบรนด์ที่แบบสามารถหาได้ง่ายอะค่ะ
ฮะ
ใช่ค่ะ
และใครๆก็ใช้
ใครๆก็ใช้เพื่อนแนะนำใช่
ใครๆก็ใช้ ครับแล้วพอใช้แล้ว
พอใช้แล้วประทับใจ
ประทับใจ อืม
คือพอล้างแม้ว่าเราจะใช้เยอะมากก็จริงแต่ว่าคือหน้าก็มีความชุ่มชื้นนะคะไม่แห้ง
อืม
ใช่อาจจะเป็นเพราะมันไม่มีฟองแล้วก็ แล้ว
ไม่เกิดการระคายเคืองเนาะ
ไม่ระคายเคืองผิวใช่ค่ะ
ครับออมละฮะ
ส่วนออม คือตั้งแต่จำความได้อะตั้งแต่จำความได้ออมก็เห็นสมูทอีมา
อย่าบอกนะว่าไม่ได้ร้องอูแวะอูแวะ
อย่าบอกนะ
อย่าบอกนะว่าน้องสมูทอีสมูทอีออกมา
ตั้งแต่หนูจำความได้แม่เล่าให้หนูฟังว่า
ออม พูดมาออมพูดมาพูดให้ผู้บริหารได้ยินหน่อย
หนูไม่ได้ร้องอูแวะอูแวะแต่หนูร้องว่า Smoothie Smoothie
นี่ไงใช่ไหม
คำแรกที่พูด Smoothie Smoothie อย่างนี้เลยใช่
ใช่ไหม พอพูดคำแรกหลังจากอูแวะพูดคำแรกเป็นภาษาได้พูดคำว่า
สมูทอี
นี่ อยู่อีกยาวอยู่อีก5 ปีอย่างต่ำ
สุดยอด
อยู่กับสมมติอีก5 ปีอย่างต่ำ
ใช่ แต่ว่าอันนี้คือเรื่องจริงค่ะว่าตั้งแต่จำความได้ก็คือ
อืม ฮะ
เห็น Smooth E มาตลอด ไม่ว่าจะแบบใน convenience store ใน drug store หรือว่าแบบ supermarket อะไรอย่างเงี้ยก็คือเห็นหมดเลย
เออ
ใช่ก็ค่อนข้างเป็นแบรนด์ที่ นึกถึงคุณหมอนึกถึงความเขาเรียกว่าอะไรความแบบอ่อนโยน ใช่
กำลังจะถามพอดีเลยว่าถ้านึกถึง Smooth E นึกถึงอะไร
อ๋อ
เออ อ่อนโยน
อ่อนโยนนึกถึงหน้า
อ่อนโยนมีอะไรอีกมีอะไรอีก
นึกถึงหน้าคุณหมอแบบใส่เสื้อกาวสีขาวเหมือนจะชื่อฟาราดาค่ะ
อุ้ย
ใช่
ใช่ไหมใช่ไหม
คือพอดีพี่หมอฟาราดาเขาเป็นหมอ
เออ
skin ด้วยอะค่ะใช่ใช่
อ๋อนี่ไงนี่ไง ก็เลยนึกถึงเลย หรอใช่ไหมนึกถึง Smooth E คุณหมอลอย
ฟาราดา
มาเลย
ใช่
แบบนี้
ใช่
นี่แหละ <laughs> ชอบตรงนี้นะฮะหลิงบ้างหลิงนึกถึง
คะ
Smooth E นึกถึงอะไรฮะ
จะบอกว่าลองอื่น
นึกถึงคนไข้เหรอ
นึกถึงคนไข้
เออ
อ่าที่ต้องแบบดูแลผิวหน้าตัวเอง
นี่ไงยังไงยังไง
ใช่สำหรับทุกสภาพผิว ใช่ครับ
ครับ
นึกถึงสมมติแล้วก็นึกถึงความอ่อนโยนแต่ว่า สะอาดใส่ใจ ใช่ค่ะ
นะฮะอ่อนโยนมีประสิทธิภาพและเห็นผล
อ่อนโยน
นี่คือสิ่งสำคัญที่สุดใช้แล้วก็ต้องเห็นผลด้วยซึ่ง
เห็นผล
Smooth E ของเราอ่อนโยนมีประสิทธิภาพและ เห็นผล
เห็นผลค่ะ
เพราะฉะนั้นนับตั้งแต่วินาทีนี้ไปทุกคนจะใช้ โอเคสบายใจ <laughs> สบายใจชอบให้ทุกคนส่งเสียงครับไม่ชอบงานเงียบๆนะซึ่งแฟนคลับของคุณเนี่ย สุดยอดเสียงดังเสียงดีมากทักทาย ข้างบนด้วยข้างบนด้วยอ๋อ เดี๋ยวฝั่งซ้ายเขาจะหาว่าพี่บังหลิงออมนี่ทักฝั่งซ้ายได้ไหมฮะ ขออนุญาตยืนแป๊บหนึ่งนะฮะทุกคน เอาล่ะพูดมาถึงขั้นนี้แล้วนะฮะเมื่อกี้หลิงเองก็บอกว่าชอบในเรื่องของการล้างหน้าดูแลเรื่องความสะอาดใช่ไหมฮะออมก็เรื่องของการป้องกันและบำรุงเนาะเพราะฉะนั้นอยากเห็นแล้วฮะว่าเวลาใช้ผลิตภัณฑ์ของ Smooth E เนี่ยมันเป็นยังไงและเนื้อสัมผัสของมันที่อยู่บนคุณแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างดีไหมฮะดีไหมฮะดีฮะเชิญเลยครับเชิญเลยฮะขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
ว้าว
มาแล้วมาแล้วเมื่อกี้หลิงบอกไปแล้วนะครับว่าใช้ ในเรื่องของ Smooth E Cleansing Oil with Serum นะครับซึ่งตัวนี้ก็ ล้างเครื่องสำอางได้ดีมากๆเลยใช่ไหมฮะหลิงหลิง
ใช่ค่ะ
หนอ งั้นเดี๋ยวพี่ขออนุญาตเริ่มจากหลิงก่อนดีไหมครับออมหนอดีนะ
ดีค่ะ หนูอยากเห็นพี่หลิง
ใช่ไหม
ใช้สมูทอี
นะฮะ นี่แหละที่บอกว่ามาเมืองไทยสมัยตอนเรียนมหาวิทยาลัยแล้วก็เจอเพื่อนใช้ Smooth E แล้วหลังจากนั้นมาก็เป็นผู้ใช้จริงของ Smooth E แล้วจนวันนี้ได้มาเป็น brand ambassador ช่วยกันได้ เดี๋ยวให้น้องออมดื่มน้ำแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวจะให้น้องออมเป็นคนทำไมฮะช่วยกัน demon เนาะ
ค่ะ
ถูลิปสติกไปบนมือได้เลยฮะมาทดสอบประสิทธิภาพกันซึ่งหน้าตรงนี้ กับกล้องกว่าพันตัวตรงนี้ฮะ ให้รู้เลยว่า Smooth E Cleansing Oil with Serum ของเราตัวนี้มีประสิทธิภาพดีขนาดไหนนะครับ ลิปสติกก็น่ารักน่ารัก นี่มีกล้องมีกล้องมีกล้องจับอยู่ด้วยครับ นี่ล่ะนี่ล่ะ นี่
บอกให้รถจะเรื่องจริงอ่ะ power
สมมุติว่าเราแต่งหน้าใช่ไหมครับหลิงเนาะเราแต่งหน้าทุกวันอยู่แล้ว
แต่งหน้าทุกวันอยู่แล้วซึ่งลิปสติกก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ล้างออกยากมาก
ถูกต้อง
ใช่
แต่ Smooth E Cleansing Oil with Serum
แต่
ทำได้
ทำได้
ทำได้เพราะว่าเขาประสิทธิภาพดีมาก
ทำได้ โอเคเชิญเลยฮะช่วยกันได้นะถ้าอยากจะให้พี่ช่วยอะไรบอกพี่ได้หมดเลย
ฝากจับ
ติดมือเลย
เดี๋ยวผมจะถือไม้ให้นะคะ
ครับ
เพราะว่าบางทีเราเขียน
อ่ะเขามีเปิดปิดด้วย
ฮะ โอเค
ปกติถ้าทางหน้าหลิงก็จะใช้ประมาณ3-4ปั๊ม
ครับ
ครับแล้วก็วนๆคร
3-4 ปั๊มนี่บนนี้เริ่มไปแล้วนะเห็นไหัม
บ
ซึ่งอย่างที่บอกว่าพวกลิปสติกอะไรพวกนี้เป็นอะไรที่มันติด
ล้าง
แล้วก็ล้างออกลำบากเหมือนกัน
ติดทนมากใช่นี่แค่วนๆก็ออกแล้ว
อ๋อ
แล้วก็ค่อยๆเอาน้ำแบบมาวนให้มันเป็นนม
มันก็จะเปลี่ยนเป็นน้ำนมนะฮะ
ๆใช่
แบบนี้
แล้วก็ค่อยๆวนมันก็จะออกหมดเลยค่ะ
ว้าว กระดาษทิชชู่ต้องมาละทิชชู่ต้องมาละ
แล้วก็เช็ค
ก็เหมือนกันนะ
ซึ่ง ออมเป็นไงความรู้สึกที่เราเห็นเป็นไงฮะหลังมือของหลิง
ดูนุ่มๆอ่ะอยากจับ
อยากจับแค่มือเหรอ
วันนี้ชีแพรวพราวชีเสิร์ฟ
อ๋อ ชีเสิร์ฟชีเสิร์ฟ
วันนี้ชีเสิร์ฟ
ชีจ้วงใส่เราละ ชีเสิร์ฟชีสมูทอีเหรอ
ไหน ขอจับ
ลองสัมผัสหน่อยสิ
เออ มาจับสมูทอี ขอดมหน่อย
ดมก่อนดมก่อน แล้วเป็นยังไงอีกเป็นยังไงอีกพอใช้สมูทอีล้างแล้วเป็นยังไงอีกฮะ
นุ่ม
นุ่มเลยเนาะ
นุ่มไหมคะ
ไม่แห้งไม่แห้งเลย
ไม่แห้ง
ใช่
นะฮะนี่ก็คือ Smooth E Cleansing Oil with Serum นั่นเองตัวนี้ล้างเครื่องสำอางสุดยอดดีมากเลย
เสียดายจัง
ทำไมอ่ะ
คนอื่นไม่ได้จับ
เอางี้ก็ต้องบอกว่าหลิงใช้แต่ออมชอบ ยังมีอีกหนึ่งตัวนี่ใช่ไหมครับหลิงหลิงนั่นก็คือ
ใช่
Smooth E New Baby Face Foam นั่นเอง ช่วยได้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 
ครับตัวนี้
นี่ล่ะตัวนี้ล่ะ
ต้องวิ่งไกลๆนะ เราเติมปุ๊บเราก็ต้องวิ่ง
ตอนเช้าหลิงก็จะใช้อันนี้ล้างหน้า
ครับ ฮะโชว์หน่อยโชว์หน่ อยากเห็นแฟนๆอยากเห็น
เราเติมวันนั้นอะเติมปุ๊บเติมได้
ประมาณนี้
ดีเลย
ประมาณนี้
ดีสตาร์ท
ครับ
คือที่เราไอ้เหี้ยหมุนยังไม่ถึงครึ่งเลยสตาร์ทติดแล้ว
แล้วก็ หมดเลย
แต่มอไซค์ไม่รู้
แซวอะไรจ๊ะ
อะไรอ่ะ แซวอะไรอ่ะ
แซวอะไรจ๊ะ
มันมีวิธีเปลี่ยนแต่
สมมติดีเลยใช่ไหม
นึกว่าจะล้างหน้าโชว์
ไม่เหมือนรถยนต์ รถยนต์เปลี่ยนง่ายไงเหมือน
โถ จะใจร้ายถึงขนาดให้เขาล้างหน้าบนนี้เลยเหรอ มันจะเปียกปอยกันไปหมดทั้งเวทีนะครับคุณ
นี่ แล้วก็เหมือนเดิมเลยแล้วก็เอาน้ำวน
ยาก
มันก็จะสะอาดแหละ
มันสะอาดเนาะมันรู้สึกได้ถึงความสะอาดนะ
ใช่มันอ่อนโยนแต่มันสะอาดนะคะ
ครับ
คือจริงๆหลายคนอาจจะติดที่แบบมีโฟมออกมาแต่ว่าจริงๆอันเนี้ยคือสะอาดเลย
แต่ว่ามีที่
ต้องบอกว่า Smooth E Baby Face Foam เนี่ยเป็นอะไรที่คุ้นเคยกับคนไทยเป็นอย่างดีอยู่แล้วล่ะเชื่อว่าหลายๆคนต้องได้เคยได้ใช้กันบ้างล่ะนะคะเคยใช่ไหม เคยไหมเคยไหม เคยนี่ ซื้อไหมฮะซื้อสิรออะไรล่ะใช่ไหม
ชาร์จไปอย่างเงี้ยมัน
อะไรเหมาไหม
น้อยกว่า
เหมา อ่ะพอมาใช้ New Baby Face Foam ออมเป็นไงบ้างลองสัมผัสอีกสักทีไหม
ถามพี่หลิงก่อนพี่หลิงรู้สึกยังไง
จริงเหรอรู้สึกสบายสดชื่นเพราะกลิ่นมันสดชื่นนะเหมาะกับตอนเช้ามาก
ใช่
ใช่ไหมหอมเนาะ
ๆใช่
ไม่เหมือนดมเหมือนฟูดแบบเนี้ยฟูดแรงๆเงี้ยตะกี้
อ๋อ ดมจริงๆค่ะใช่ใช่
หรอมันไม่เหมือนดมเบาๆเหมือนแบบมันซูดแรงๆเลยตะกี้ภาพที่เห็นอ๋อเหมือนแบบเหมือนจะดูดทั้งมือของเขาเข้าไป
เหมือนหอมเหรอคะ
โอเคภาพรวมหลิงหลิงบอกภาพรวมหน่อยในการทำความสะอาดด้วยสมูทอี
ค่ะภาพรวมก็คืออ่อนโยนนะคะค่อยๆนวดนวดมันจริงๆมันเหมือนแอบสปานิดๆอะค่ะตอนที่ใช้ oil แล้วก็ล้างออกคือสะอาดหมดจดแล้วก็อ่อนโยนไม่แห้งค่ะไม่แห้งตึงนะคะก็แค่นี้ก็พอแล้ว
ครับ ประสิทธิภาพดีอ่อนโยนและเห็นผลนี่แหละฮะทุกปรบมือให้หลิงหลิงหน่อยได้ไหมฮะอุตส่าห์เดมอนให้เราดูตรงนี้ เหลือออมแล้วล่ะ เมื่อกี้ออมบอกว่าเน้นเรื่องการบำรุงแล้วก็ปกป้องผิวของเราเนาะเริ่มต้นจากอะไรดีฮะออม
เริ่มต้นจากบำรุงของ Smooth E ก่อนเลยค่ะ
นี่คือ Smooth E Clinical Serum นั่นเอง
อันนี้สูตร Gluta B3
นะฮะ
Bright หน้ากระจ่างใส
ถูกต้องสูตรนี้เป็นสูตรที่ทำให้หน้าขาวกระจ่างใสขึ้นมานะครับกลูต้าแล้วก็ B3 นั่นเอง
อ่ะ หลิงจับช่วยจับมา
จับได้ไหม
ได้นี่ไง
ได้สิคะ
คือหลังจากที่หน้าเราสะอาดแล้วใช่ไหมคะหลังจากที่หน้าเราสะอาดแล้วเราก็จำเป็นต้องบำรุงหน้าตอนนี้ทุกวันด้วย
ครับ
อ่าฮะ
ซึ่งเขามีทั้งหมด4สูตรนะฮะวันนี้สูตรที่เอามาโชว์กันก็คือเป็นสูตรที่เพิ่มความขาวกระจ่างใสนั่นเอง
ใช่
ใครต้องการเรื่องริ้วรอยก็มีใครต้องการเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวก็มีเช่นกัน
อันนี้ไม่มีกลิ่น อ่อนโยนแล้วก็ซึมง่ายคือมันเนื้อมันเบามากมันเป็นน้ำเลยอะแบบเซรั่มน้ำน้ำอย่างนี้เลยนะคะ
นี่ อ่อนโยน หา
เนียนใส
สบายเลยเนาะ
ใช่
เออ
เป็นประมาณนี้ค่ะ
นี่
ใช้แล้วผิวหน้าฉ่ำ glow
เออ อ่ะ
หลังจากที่เราบำรุงเสร็จแล้ว
บำรุงเสร็จแล้วเป็นยังไงต่อ
เนียนนุ่ม พร้อมแต่งหน้าไปต่อ
หลิงหลิงดูซิซึมหรือยังฮะซึมหรือยังหลิงหลิงช่วยหน่อย เออ
หลิงหลิงได้ยังหลิงหลิงนะ
เออ นุ่มกว่าหน้าหลิงอีก ทำได้ยังไงเนี่ย
สมูทอีทำได้
เออ
เฮ้ย I love
สมูททำได้
ไม่เหนียวเดินอ่ะก็ซึมเข้าไปเลย
ไม่เหนียวเลยนะใช่พอบำรุงเสร็จปุ๊บ
พอบำรุงเสร็จปุ๊บออกจากบ้าน
ปัญหาของผิวที่หนักที่สุดคือแสงแดดนั่นเองทั้งริ้วรอยฝ้ากระต่างๆมาหมดถ้าไม่
ใช่ค่ะเรา ใช่ค่ะ
ปกป้องเอาไว้ด้วยกันแดดซึ่งนี่คือ Smooth E Sun Astaxanthin นั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะมีส่วนช่วยในการต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะหน้าเราจะได้เด็กตลอดไปค่ะแล้วก็
ครับ
กันแดดเป็นสิ่งสำคัญมากนะทุกคนเราจำเป็นต้องทากันแดดก่อนออกจากบ้านหมอต่อสอนเอามา
ใช่ฮะ นี่ นะฮะ
แล้วก็ นี่ ความพิเศษของเขาคือเขาซึมไวใน5วินาที หมายถึงถ้าแบบใน area ที่ใหญ่กว่านี้มันจะแบบนึกออกว่ามัน
เข้าใจฮะเข้าใจฮะ
เนี่ย อันนี้จะให้ดู
ในการเกลี่ยไปที่หน้าเนาะ
อันนี้ให้ดูเนื้อก่อน
เออ นี่ปรบมือมีปรบมือมีปรบมือ
สำหรับคนที่ไม่ชอบทาครีมสำหรับคนที่ไม่ชอบทาครีมนะคะก็คือใช้สองอันนี้ได้เลยเพราะทั้งคู่อ่ะใช้แล้วไม่เหนียวเหนอะหนาเลย
ซึมไวนี่พี่ดูไกลๆพี่รู้เห็นเลยนะว่ามันซึมแล้วแล้วมันเข้ากับผิวแล้วแต่หลิงหลิงที่ยืนใกล้ๆตรงนี้เห็นแล้วเป็นยังไงฮะหลังจากทากันแดดสมูทอีแล้ว
หลังจากทากันแดดแล้วรู้สึกว่าผิวเนียน
อ๋อ แล้วยังไงฮะแล้วยังไง
แล้วยังไงต่อคะ
แล้วยัง <laughs> ลื่น สบายดูรู้สึกว่าผิวของออมสบายขึ้นไหมฮะ
รู้สึกว่า วางใจได้เพราะว่าน้องออมมี Smooth E ปกป้องแล้ว
อ๋อ
ขาว
อ๋อ
ดูก็รู้ว่า ใช้กันแดดบ่อยและเยอะ ขาวเวอร์
เออ
ใช่เป็นคนจริงๆเนี่ยเป็นคนถ้าเกิดว่ามันเหนียวหน่อยหรือว่าหนึบหน่อยจะไม่ใช้เลยแต่ว่าอันนี้ก็คือใช้ได้จริงๆใช่
บางคนไม่ชอบเหนียวเหนียวเนาะแต่ตัวนี้คือเนี่ยเห็นปุ๊บเนี่ยเห็นไหมซึมเข้าผิวไปแล้วเรียบร้อยอันไหนซึมซึมอันไหนที่จะต้องเป็นเคลือบไว้ก็ต้องเคลือบไว้ตรงนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นสูตรนี้ก็คือสุดยอดเลยภาพรวมในการบำรุงและปกป้องบอกแฟนๆหน่อยฮะ
จากใช้จริงใช่ ภาพรวมนะคะก็ คือออมว่ามันเป็นอะไรที่จำเป็นต้องใช้จริงๆแหละในชีวิตประจำวันนะทั้งบำรุงแล้วก็กันแดดก็ถ้าเกิดว่าทุกคน
ถ้ามีเงินนะตัวนี้เราตัวนี้ตัวเด็ดเลย ตัวดีเลย กระป๋องนี้เลย
ได้ลองใช้ก็
ได้ ไม่แพงกินแล้วดีจริง
เอาใหม่ ถ้า อยากให้ทุกคนได้ลองใช้จริงๆค่ะเพราะว่า
ให้พี่บอกสื่อมวลชนไหมให้เขาตัดเมื่อกี้ทิ้งไหมไม่เป็นไรนะได้นะโอเค
ไม่เป็นไรค่ะใช่ได้เลย คือ
เอา BT
<laughs> ก็คือเอาใหม่นะเอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่สื่อมวลชนฮะ
เริ่ม ตื่นเต้นละ
ตัดนะตัดเมื่อกี้ทิ้งนะโอเค
คือ ถ้าเกิดว่าทุกคนได้ลองใช้ก็
ไม่เคยล้าง
ไม่ผิดพี่ยังฟังรู้เรื่องอยู่
ไม่ผิด น้องไม่เคยผิด
ถ้าไม่เคยได้ลองใช้แล้วจะเป็นยังไง ผิดไหม
ไม่เคยผิดอยู่แล้ว
ยังไม่มีอะไรผิดเลย
ใช่
ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยลองอยากให้เปิดใจลองจริงๆค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าออมก็ใช้จริงๆแล้วก็รู้สึกดีจริงๆกับผลิตภัณฑ์
ครับ
ใช่อยากให้ลองใช้ค่ะ
เพราะฉะนั้นทุกคนต้องใช้พูดอย่างนี้ทุกคนต้องใช้พูดอย่างนี้
วันนี้นะคะ ทุกคนต้องใช้
อันนี้เป็นที่หัวเสียข้างในตรง
ซ้ายมือซ้ายมือ
ทุกคนต้องใช้
ข้างบนครับ
ทุกคนต้องใช้
สมูทอีฮะต้องใช้ SMOOTH-E แล้วล่ะและนี่ฮะคือผู้ที่ใช้จริงจนวันนี้เธอทั้งสองคนได้เป็น brand ambassador ของ SMOOTH-E ขอเสียงปรบมือดังๆครับ พอไหม แค่นี้พอไหมไม่พอมาแล้วมาหาแฟนๆแฟนๆมารอคอยแบบนี้แล้วนะครับช่วงต่อไปเป็นหนึ่งช่วงที่อยากจะให้ทั้งสองคนสนุกกันกับเกมที่ทาง SMOOTH-E ของเราจัดไว้ให้กับหลิงออมเลย
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมไหมฮะ
พร้อมค่ะ
ทุกคนพร้อมไหมครับ
พร้อม
พร้อมมากๆเลยนะฮะถ้าพร้อมแล้วนะครับนุ้ยจะเชิญชวนทุกท่านนะฮะเข้าสู่เกมของเรานี่คือเกมจ้องตาเจ็บที่ไหนจบที่เธอ กติกาการเล่นนะครับเราจะมีเวลาให้ทั้งหมด30วินาทีจ้องตากันนะครับและต่างคนต่างพูดคำว่าเจ็บที่ไหนจบที่เธอ
ถอดได้กูถอด
โอเคไหมฮะเจ็บที่ไหนจบที่เธอใครพูดได้เยอะที่สุดจำนวนเยอะที่สุดในเวลา30วินาทีเป็นผู้ชนะผู้ชนะจะมีสิทธิ์ลงโทษผู้แพ้ยังไงก็ได้ นะฮะ เอาละ แรงเชียร์เริ่มมาแล้วโอเคขอเชิญทีมงานจะอยู่ตรงไหนฮะ30วินาทีโอเคมาช่วยกันครับมาช่วยกันจับนับคำนะครับเจ็บที่ไหนจบที่เธอนะฮะโอเค เดี๋ยวพี่จะเป็นคนให้สัญญาณนะครับ30วินาทีนะฮะพร้อมไหมฮะทั้งสองคน
ใครพูดก่อนนะคะ
พูดได้เลยพูดพร้อมๆกันเลย
อ๋อ
พูดพร้อมกันได้เลยเดี๋ยวทีมงานจะเป็นคนต่างฝ่ายต่างนับอ๋อทีละคนใช่ไหมโอเคทีละคน
ทีละคนเหรอ
ทีมงานบอกว่านับไม่ไหวขอทีละคนดีกว่า
ต้องพูดใส่ไมค์เลยเหรอ
ใช่ฮะ
โอเค
ใช่ครับ
เจ็บที่ไหนเจ็บที่เธอ
ใช่แต่ต้องจ้องตากันแล้วพูดทีละคนใครจะเล่นก่อน ใครเล่นก่อน